สวัสดีค่ะผู้ชม ชมค่ะ ให้ผู้ชมไทยดูผักเนาะ ดูผักของเราดีกว่า นี่ค่ะ เมื่อวานอันนี้ก็เป็นโรลอันนี้เป็นอันนี้ตัดนะคะ เมื่อวานตัดไปเยอะนะคะ เมื่อวานตัดเยอะค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็กำลังจะโตกำลังสวยนะคะกำลังขึ้นมา <coughs> watercress นะคะ watercress ดูผักของเรากำลังฟูขึ้นมาสวยงามมาก เมื่อวานตัด cos baby cos นั้น cos coral เขาเรียก cos coral cos coral แต่ว่าอันนี้ cos นี้รู้สึกว่าจะเป็น cos แบบ cos coral แบบ baby cos นั้น มันมี cos สองอย่างนะคะเนี่ย อันนี้มันเป็น baby cos cos coral baby cos coral มันจะมี cos อีกอย่างนึงมันจะต้นใหญ่กว่านี้แต่มันสีออกจะเขียวเขียวหน่อยนะคะ เขียว อันนี้มันจะออกแดงนะคะ cos นี้มันจะออกแดงนะคะ ผู้ชมเห็นไหม เห็น cos นี้ไหม เห็น cos นี้มันจะออกแดงนะคะ ผู้ชม จะออกแดงหน่อย จะออกน้ำตาลนิดๆผสมกัน แต่อันที่ว่า cos ใหญ่ cos coral นี้แบบใหญ่นะ แบบใหญ่นะ มันจะออกเขียวกว่านี้นะคะ ผู้ชม ออกเขียวกว่านี้มันจะออกฟูกว่านี้ มันจะต้นสูงกว่านี้ แต่อันนี้มันจะป้อมๆหน่อยนะคะ ป้อมๆหน่อย จะออกสีเหมือนโน่นนะคะ เหมือน เขาเรียกอะไร red red นะคะ นี่ค่ะ นี่นะให้ผู้ชมดูผักนะคะ เนี่ยถ่ายให้ผู้ชมดูผักของเรา หมาก <coughs> หมากนั่นนะคะมันสวยมาก มันจริงแล้วมันน่าจะกินได้เนาะ หมากนั้นนะคะ จริงแล้วมันเหมือนกัน มันน่าจะกินได้เนาะผู้ชม เราว่าน่าจะเอามาผ่าดูว่า มันเป็นยังไงมั่งเนาะ ข้างในอ่ะ อันนี้เนี่ยมันเป็นหมากประดับเนาะ หมากประดับเนี่ย มันแต่ว่ามันสวยนะคะ ผู้ชมค่ะ เมล็ดมันงามมากนะ เดี๋ยวมาถ่ายให้ผู้ชมใกล้ๆเนาะ ผู้ชมได้ดูใกล้ๆก่อน ว่าหมากเนี่ยมันสวยงามมากนะคะ ลูกมันนะคะ ลูกมันสวยงามมาก นี่นะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยเนี่ย มันสวยเนาะ มันเหมือนมันกินได้เนาะผู้ชมค่ะ กินมันก็เหมือนหมากนะคะ เนี่ย กินมันก็เหมือนหมากนะ ค่ะ กินมันเหมือนหมากนะคะผู้ชม นะคะที่ว่าสุกนั้นโอ้ยวันนั้นสุกแดงร่วงลงมาเต็มเลยเห็นไหม เนี่ยค่ะ วันนั้นมันเต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ เราเห็นต้นมันร่วงๆนะคะ เราก็เลยเอาอัน ไอ้ด่างนี่มา ปลูกริมๆกระถางปลูกริมๆนะคะ มันขึ้นมาแต่ว่าข้างบนมันใบใหญ่มากดูนะ มันจะขึ้นไปโน่นแล้วอะ ดูนะ ชมค่ะ ใบมันสวยงามมากเลย มันติดหนึบเลยนะคะ มันติดหนึบเลยค่ะ สวยค่ะ แต่ต้นหมากนี่มันสวยนะคะ ต้นหมากค่ะ ต้นหมากนี่ลูกมันสวยมาก นี่นะคะ เนี่ยถ้ามันแดงหมดนี่นะคะผู้ชมวันนั้นนะมันแดงหมดนี่นะมันสวยงามมาก สวยงาม สวยงามมันบอกไม่ถูกเลยนะคะ เนี่ยมันเป็นไม้ประดับจริงๆนะ ลูกมันอะไรอย่างนี้นะคะ สวยงามนะคะผู้ชม แต่ก่อนมีหลายต้นค่ะ แต่ว่ามันก็ตัดทิ้งไปเนาะมัน ยังไงเนี่ยค่ะ ต้นหมากนะคะ เนี่ยลูกมันนะคะ จริงนะคนที่เขาทำไม้ประดับนะเขาไปเพาะนะคะ เขาไปเพาะเพาะเพาะอย่างนี้นะไปโยนโยนโยนอย่างนี้นะมันออกค่ะ มันออกเต็มเลยอันนี้มันก็ออกเต็มนะคะ เราก็ถอนทิ้งเนาะ เนี่ยค่ะ จริงแล้วมันน่าจะกินได้นะ แต่มันกินอะไรอย่างนี้มันก็เป็นกลิ่นหมากนะคะผู้ชมเนี่ยค่ะ ดูนะ ลูกมันเยอะนะคะ ลูกมันหลายร้อยนะคะเนี่ย หลายร้อยลูกนะ ลูกมันนะ เขาเรียกพะแนง ขะแนง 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 ขะแนงหนึ่งเนี่ย หลายร้อยลูกนะ ใหญ่เลยนะคะผู้ชมดูนะ ใหญ่มาก เดี๋ยวถ้ามันสุกแดงๆ นะ จะมาถ่ายให้ผู้ชมดูเนาะ ถ่ายให้ FC ดูว่ามันสวยงาม แม่หัวปลีมันเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะกินได้ไหมนะ หัวปลีมัน <coughs> ดำ ไปไหนอ่ะ ทำไมไม่มา ฮะ ดูดะ ผู้ชมค่ะ มันไปโน่นนะ ดำ มานี่ เข้าบ้านมา เนี่ยค่ะ ถ่ายให้ผู้ชมได้ดูนะ ผักของเรา เนี่ยต้องตัดทุกวันแล้ว เดี๋ยวเริ่มขายได้แล้วนะคะผู้ชม ถึงเวลาขายแล้ว นี่นะคะ นี่ค่ะ ชมค่ะ เนี่ยค่ะ คือเราเห็นแล้วก็ชื่นใจเนาะ ชื่นใจค่ะ ดำ ไหนอ่ะ หืม หืม อุ้ย รถมา ดำ รถ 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 เอ้ย รถมา ชนเลย ชนเลย เนี่ย มานี่มา มานี่ ชอบนี่ หืม <laughs> เนี่ย ชีวิตไอ้ดำ ชีวิตยายไก่ดำ ชีวิตย่าไก่ดำ ใช่ไหม ชีวิตย่าไก่ดำ ไหน ดำจ๋า ดำจ๋า อ้าว ทำไมล่ะจ๊ะ หืม หืม คุณแม่ทำไมล่ะจ๊ะ หืม ทำไมกับดำนะจ๊ะ หืม ดำมาหาแล้ว ดูนะผู้ชมค่ะ ดูมัน ดูมัน อ่ะ อ่ะ ดำจ๋ามาใกล้แล้วใกล้อีก ดูดิ อ่ะ อ่ะ ยกขาขึ้นมา เนี่ย เนี่ย ดำน่ารักอ่ะ ดำน่ารักใช่ไหม ดำน่ารักใช่ไหม หืม ดำน่ารักใช่ไหม อ่ะ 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 เนาะ สวัสดี FC ก่อน สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ก่อน มา ยกมือ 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 เร็ว เร็ว ยกมือก่อน ยกมือก่อน อ่ะ จับมือกันก่อน จับ นะ <laughs> ผู้ชมค่ะ นี่ยกมือ <laughs> สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่แล้ว วันนี้ส่งท้ายสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ นี่สุดท้ายแล้วนะ เนี่ย ดำต้องรักษาตัวให้ดีนะ รู้ไหม อะจุ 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 อ้าว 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 ครับ เย็บ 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 ไหน สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่แล้ว สวัสดีปีใหม่แล้ว ไหน ฮะ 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 ดูดิ ขนร่วงนะ เริ่มร่วงนะ เห็นไหม เห็นไหม ขนดำร่วงนะ เห็นไหม ฮะ ไหนอ่ะ อาบน้ำไหมอ่ะ ฮะ อาบน้ำสักหน่อยไหม หืม หืม ดำอาบน้ำสักหน่อยไหม ไหนอ่ะ เนี่ย สวัสดี FC กันเลย เร็ว เขาติดตาม FC น่ะ นะ FC ติดตามดำเนี่ย หืม FC ติดตามดำนี่ นี่ อะไรนี่ มีแต่ขนหญ้านี่ติดอ่ะ ดูสิ คิ้วก็ขาวแล้ว หืม ไป ไปกินไป ไปขอพี่ไป มา เออ จี้ นี่แน่ ไหนอ่ะ หืม ไหนอ่ะ <coughs> ไหน มาเร็ว มาเร็ว เร็ว เร็ว มา มา เร็ว เร็ว นั่งลง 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 บ๊ายบาย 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 มีแต่ขี้ฝุ่นน่ะ มันน่ะ อุ้ย มันได้ไปมุดขี้ฝุ่นนี่ หืม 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 อ่ะ ดูดิ หันตูดมาให้ ให้เราลูบให้เนี่ย ดูนะ หืม เนี่ยค่ะ ผู้ชมค่ะ ดูจ้ะ หืม เนี่ย FC อ่ะ FC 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 น่ะ สวัสดีครับ FC ก่อน สวัสดีค่ะสิเนาะ เขาเป็นผู้หญิงนี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ก่อนแล้ว FC เนี่ยดำอะสบายดีเนาะดำสบายดีค่ะ ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือไล่รถไรเดอร์นะคะ แม่เนี่ยนิสัยเขาอะเนี่ยนิสัยเขาเนี่ย ชอบไล่ไรเดอร์เนี่ย เห่าไรเดอร์เนี่ย หืม หืมจะหาไปแล้วไปเนาะ ไปขอกินอาหารได้ไป ไป ทำไมอ่ะ หืมเอา เอา <laughs> หืม ชอบเห่าไรเดอร์นี้ ไปแล้วไปขอกินไป ขอกินอาหารไปยังไม่ได้กินที ไปแล้ว ไปกินข้าวไป ว่าพี่วิลเลียมมาเนาะ เรียกมันดิ ไป ไปกินนะ ไปกินข้าวไป ไปกินข้าวไปแล้ว ไปโน่น <laughs> จะจับมือนะฮะ จับมือเรา สวัสดีจ้า สวัสดีปีใหม่อ๋อ ทำไมอ่ะฮะ FC เขาเขียนมาเขาคิดถึง เขาบอกว่าช่วยถ่ายดำหน่อยนะ คิดถึงเขา มีอีกคนหนึ่งว่าไง บอกว่า โอ้ย นึกว่าอะไร ว่า นึกว่าอะไร ที่ไหนได้ เป็นหมาดำ <laughs> ที่ไหนได้เป็นหมาดำ แล้วมันว่าอีกอย่างหนึ่ง บ้านมันก็มีมัน <laughs> บ้านมันก็มีว่ะ หมาดำว่ะ มันว่า มันบอกว่าบ้านมันก็มีหมาดำ อ๋อ ไอ้ดำนี้ดำพิเศษ ดำพิเศษนะดำนะ ดำพิเศษ อันนี้มันดำพิเศษเนาะผู้ชม อันนี้มันไอ้ดำพิเศษเนาะ พิเศษเพราะว่ามันถูกทิ้ง ดำนี้มันเป็นดำหมาหัวเน่า <laughs> ดำหมาหัวเน่านะคะผู้ชม <laughs> FC ถาม FC คิดถึงนะคะผู้ชมค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะผู้ชม สวัสดีปีใหม่เนาะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ดำ ดำเอ้ย สวัสดีปีใหม่ก่อนแล้ว ดำ ดำ สวัสดีปีใหม่ FC ก่อนเร็วๆ นี่ อุ๊ย นี่ เอ้ย สวัสดีกันนี่ นี่ ดำ เฮ้ย ไม่ยอมหันมา <laughs> สวัสดีค่ะ ผู้ชม บ๊ายบาย โชคดีปีใหม่นะคะ อย่าลืมนะคะ ใครเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ให้กับยายด้วยนะ จ้า สวัสดีค่ะ